สวัสดีครับท่านผู้ชมและตอนนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยนั่นเอง ซึ่งถ้าใครเนี่ยได้ติดตามข่าวสารของ NBA มาบ้างนะฮะ ก็คงจะรู้ว่า Amar'e Stoudemire เนี่ยได้กลายเป็น Assistant Coach ให้กับ Brooklyn Nets ไปแล้วฮะ แล้วถามว่าใครกันล่ะที่เป็นโค้ชให้กับ Brooklyn Nets นั่นก็คือสุดยอดกาจ่ายอย่าง Steve Nash นั่นเองครับ ผมก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเออ ทั้งสองคนนี้แม่งมีเรื่องราวสนุกๆมากมายที่จะเล่าให้ผู้คนฟังฮะ ผมก็เลยนำหลายๆประเด็น ไม่ใช่หลายๆประเด็นสิ ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมาเล่าให้ทุกคนฟังฮะ และประเด็นนั้นเนี่ยมันจะเป็นยังไง ก่อนที่จะไปฟังกันเนี่ย ผมก็ขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ช่วยกด Subscribe ให้ผมเนี่ยถึง หนึ่งพัน เร็วๆนะฮะ จะขอบคุณมากเลย เพราะฉะนั้นอย่ามัวเสียเวลาพร่ำเพรื่อฮะ ไปรับฟังกันเลยดีกว่า ถ้าจะให้ผมเนี่ยย้อนกลับไปนะฮะ นั่นก็คือช่วงที่ Steve Nash กับ Amar'e Stoudemire เนี่ยอยู่ด้วยกันที่ Phoenix Suns เรียกได้ว่าทั้งสองคนเนี้ย โอ้โห แม่งเป็นคู่หูที่ระเบิดระเบ้อมากๆ คือดังมากๆ แล้วแบบทั้งการจ่ายของ Steve Nash นะ ที่เรียกได้ว่าสุดยอดคนหนึ่งเลยของลีกในเวลานั้น รวมถึงการทำเกมใต้แป้นนะ ที่ dunk เอา dunk เอาของ Amar'e Stoudemire เนี่ย ได้มาอยู่ด้วยกัน อื้อหือ เรียกได้ว่าถ้าใครทันดูยุคนั้นเนี่ยนะฮะ เรียกได้ว่าของดีอ่ะ แบบโชคดีแล้วที่เกิดมาทัน ขนาดนั้นก็เลยทีเดียวนะฮะ แต่ทว่ามันก็จะมีฮะ ผู้คนแล้วก็สื่อต่างๆที่ออกมาพูดว่า เฮ้ย Steve Nash จะไม่ขนาดนี้หรอก จะไม่มี assist ที่มากขนาดนี้ ถ้าไม่มี Amar'e Stoudemire หรือจะเป็นอีกฝั่งที่ว่า Stoudemire เนี่ยไม่ได้เป็นผู้เล่นชั้นดีชั้นเลิศอะไรหรอก แค่มี Steve Nash ที่คอยช่วยเล่น Pick and Roll เท่านั้นเอง ถึงทำให้เขาเนี่ยก้าวขึ้นมาเป็นสุดยอดผู้เล่นได้ขนาดนี้นะฮะ ซึ่งคราวเนี้ยเราต้องให้ความเป็นกลางทั้งสองคนฮะ และผมจะพาทุกคนไปดูว่าความจริงแล้วเนี่ยก่อนหน้าที่ทั้ง Steve Nash แล้วก็ Amar'e จะมาเจอกันเนี่ย หรือหลังที่มาเจอกันเนี่ย stat มันเป็นยังไง แต่แน่นอนฮะว่า stat ไม่ได้บอกทุกอย่าง ผมยังยกย่องทั้งสองคนนี้ แล้วก็ยังถือว่าผู้เล่นทั้งสองคนเนี้ยเป็นผู้เล่นที่สุดยอดอยู่ แต่เพื่อไขความกระจ่าง แล้วก็ประเด็นต่างๆที่มันน่าสนใจบนโลกออนไลน์ แล้วก็กับแฟนๆเนี่ยมันเป็นยังไง ไปดูกันเลยดีกว่าฮะ คนแรกที่ผมจะพูดถึงนะฮะ นั่นก็คือ Steve Nash ครับ แล้วเราจะมาดูว่าสถิติของ Steve Nash ก่อนที่ Amar'e จะมาเนี่ย มันมีระดับเท่าไหร่กันเชียว ซึ่งถ้าให้ย้อนความไปนิดนึงนั่นก็คือเขาเล่นอยู่ใน NBA ถึง สิบสี่ ปีฮะ ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ใช้เวลาส่วนใหญ่นะครับ อยู่กับ Amar'e Stoudemire ใน Phoenix Suns ตลอดทั้งการเล่นอาชีพนะ แล้วการที่เขาก่อนที่จะมาเล่นให้ Sun เนี่ย เขาเคยเล่นให้กับ Dallas Mavericks มาก่อน ซึ่งในช่วงขณะนั้นแหละฮะ ที่ก่อนที่จะมาเล่นกับ Amar'e Stoudemire เนี่ย เขาสามารถทำได้ถึง แปดจุดแปด assist ต่อเกมเลยนะ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่ได้แย่เลย แล้วก็เรียกได้ว่า ดีมากๆนะสำหรับ point guard คนหนึ่งก็คือถ้าให้ผมนับเป็นตัวเลขกลมๆเนี่ยก็จะกลายเป็น เก้า assist ต่อเกม ซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วนะ แต่ว่าแน่นอนฮะเรายังพิสูจน์ตรงนี้ไม่ได้ เราต้องลองไปดูต่อฮะว่าหลังจากการที่เขาเนี่ยเจอกับ Amar'e Stoudemire แล้ว ตัวเลขเนี้ยมันจะเปลี่ยนไปยังไงบ้าง พอมาดูของทางด้าน Amar'e Stoudemire นะฮะ ก่อนที่ Steve Nash เข้ามาเนี่ย เขาเล่นอยู่ให้กับ Phoenix Suns สอง ปีนะฮะ ก่อนที่ Steve Nash จะเข้ามา ซึ่งในปีแรกเนี่ย เขาก็สร้างปรากฏการณ์ได้แล้ว ด้วยการเป็น Rookie of the Year ในปีนั้นครับ แล้วก็ในซีซั่นที่ สอง นะ ที่เขาเล่นเนี่ย เขาสามารถทำได้ไปถึง ยี่สิบจุดหก แต้มต่อเกม แล้วก็ เก้า rebound ฮะ โอ้โห อีกนิดเดียวก็จะเป็นแบบว่าค่าเฉลี่ยแบบ double double แล้วนะฮะ ซึ่งเนี้ยแสดงให้เห็นเลยครับว่า Stoudemire เนี่ยมี talent หรือว่าพรสวรรค์แล้วก็การทำแต้มใต้แป้นของเขาเนี่ยสุดยอดก่อนที่การที่ Steve Nash จะมาอยู่แล้วฮะ และเขายังเล่นในระดับที่ดีด้วยนะ ก่อนที่ Steve Nash จะมา ซึ่งแน่นอนฮะ เหมือนกับการที่ผมบอกครั้งที่แล้วว่าขอดู future หรือว่าอนาคตก่อนว่าทั้งสองคนนี้พอมาร่วมทีมกัน มันจะเกิดอะไรขึ้น จนสุดท้ายแล้วนะฮะ ทั้งสองคนนี้ได้พบกันในปี สองพันสาม ถึง สองพันสี่ ครับ แล้วก็การที่พบกันได้เนี่ย เพราะว่า Steve Nash กลายเป็น free agent ฮะ แล้วก็เลือกที่จะมาอยู่กับซัน ซึ่งก่อนหน้านั้นอย่างที่ผมบอกเขาได้อยู่กับ Dallas Mavericks มาก่อน เพียงแค่การรวมตัวในปีแรกนะฮะ ทั้งสองคนเนี่ยก็พา Phoenix Suns เข้ารอบ Western Conference Final ไปได้ แต่ก็ต้องแพ้ไปอยู่ดีนะฮะ แต่ถึงจะอย่างนั้นก็ตาม มันก็ได้เกิดคู่หูระดับมหากาฬขึ้นใน NBA อีกคู่หนึ่งแล้วฮะ เพราะว่าทั้งสองคนนี้แหละที่ช่วยกันยกระดับของทั้งสองคนให้ stat เนี่ยมันพุ่งขึ้นจนสูงปี๊ดขึ้นไปได้เลย อย่างที่ผมบอกเลยฮะว่าการรวมตัวสองคนเนี้ยมันทำให้ stat ของแต่ละคนเนี่ยพุ่งขึ้นสูงจนน่าตกใจฮะ หลังจากที่ Steve Nash เนี่ยได้ Amar'e Stoudemire นะเป็นคู่หูที่ดีต่อกันเนี่ยทำให้ career ของ Nash เนี่ยมีการ assist ที่สูงมากเลยครับ เพราะว่า สี่ ฤดูกาลติดนะที่เขาได้เล่นกับ Amar'e Stoudemire เนี่ยเขาทำไปถึง สิบเอ็ด assist ต่อเกม จาก แปดจุดแปด assist ต่อเกมก่อนที่เขาจะย้ายมาเนี่ย ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากนะ สิบเอ็ด assist ต่อเกม แต่ว่ามันมีอยู่ปีหนึ่งฮะ ที่เขาสามารถทำได้เพียง เก้าจุดเจ็ด assist ต่อเกม ซึ่งในนั้นน่ะมันเกิดขึ้นในปี สองพันแปด ถึง สองพันเก้า ตอนนั้นน่ะ Amar'e Stoudemire ได้เล่นไปเพียง ห้าสิบหก เกมเท่านั้นฮะ เพราะว่าอาการบาดเจ็บก็คงไม่ต้องพูดถึงแล้วนะฮะ ว่าการมีคู่หูที่ดีเนี่ย มันจะทำให้ตัวเองเก่งขึ้นมากขนาดไหน และสามารถใช้พลังของตัวเองเนี่ยทำให้อีกฝ่ายประสบความสำเร็จได้มากขนาดไหนนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปลองดู Amar'e Stoudemire กันบ้างครับ พอมาดูด้าน Amar'e Stoudemire เนี่ยนะฮะ การที่เขาเล่นกับ Steve Nash เนี่ยทำให้เขาพัฒนาขึ้นมากฮะ ด้วยศักยภาพของทาง Mike d antoni ด้วยนะ ที่เล่นเกมเร็ว แล้วก็การที่เขาถนัดเล่นใต้แป้นอย่าง Pick and Roll แล้วก็ Low Post เนี่ย โอ้โห พัฒนาขึ้นมากๆฮะ จาก ยี่สิบ จุดกว่าๆแต้มต่อเกมเนี่ยทำให้หลังจากนั้นที่อยู่กับ Steve Nash เขาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก แต้มต่อเกมฮะ แล้วก็หลายๆฤดูกาลเนี่ยเขาทำได้ประมาณ ยี่สิบ กว่าแต้มต่อเกม ซึ่งนั่นแหละฮะทำให้ดึงพลังของ Amar'e Stoudemire ขึ้นมาอย่างมาก แล้วก็แน่นอนฮะว่ามันจะมีบางฤดูกาลอย่างเช่น ปี สองพันห้า หรือ สองพันหก ที่เขาเจ็บไปเลยทำให้คะแนนของเขาดูลดน้อยลง แต่ว่ามันพิสูจน์แล้วครับ ว่าทั้งสองคนนี้พออยู่ด้วยกันเหมือนนรกแตกครับ แบบถ้าใครได้ดูไฮไลท์เนี่ยคงจะมันไม่แพ้กันนะ แบบอารมณ์ว่าดูเลบรอนเล่นกับ เอ ดี ประมาณนั้น ซึ่งพอดูจาก stat แล้วเนี่ยนะฮะ ก็กลายเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ตลอดแหละว่า เอ้ย สรุปมันเป็นยังไง ซึ่งถ้าให้ผมเนี่ยสรุปในตัวของผมเองนะครับ ก็คือทุกๆคนต้องการผู้เล่นที่ดีในทีมฮะ เพื่อที่จะยกระดับตัวเอง ทั้ง Amar'e Stoudemire เนี่ยที่ถนัดในการเล่นใต้แป้น การแบบ Pick and roll หรือว่าการ low post พอมีคนจ่ายดีๆให้กับเกมที่เขาถนัดเนี่ย มันคงไม่แปลกหรอกครับ ที่เขาจะสามารถเล่นได้ดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตา ส่วนทาง Steve Nash นะฮะ ที่เป็น passer ที่ดีอยู่แล้วเนี่ย พอเขาเล่นเกม Pick and roll แล้วก็เกมเร็วของ Mike d antoni เนี่ย มันทำให้ศักยภาพของเขาเนี่ยพุ่งสูงขึ้นนะฮะ จนสุดขีดของเขาจนกลายเป็น point guard ในตำนานของ NBA ได้จนถึงทุกวันนี้ฮะ ไม่ว่าใครนะฮะ ก็คงต้องการคู่หูที่ดีนะครับ อย่างเช่นจอร์แดนก็ต้องมีพิพเพน กาซอลก็ต้องมี kobe kobe ก็ต้องมีแช็ค ถูกไหมฮะ เราถูกพิสูจน์กันมาหลายหนแล้วครับว่าคนเดียวหัวหาย แต่สองคนสามารถทะลุเข้าไปได้แชมป์ได้ครับ <laughs> โอเค แล้วก็วันนี้นะฮะ ก็ได้ยกหยิบยก Steve Nash แล้วก็อามาเร่มาเป็นคู่หูนะ ผมคิดว่าในอนาคตก็คงจะมีอีกหลายคอนเทนต์ที่ผมกำลังพูดถึงดูโอหลายๆคนอยู่ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะ กดกระดิ่งด้วยก็ดีนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปของผม ส่วนวันนี้ผมขอลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ